คลิปนี้จะช่วยให้คุณมีโอกาสสำเร็จในการเทรดมากขึ้น ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าคลิปนี้ไม่ได้การันตีเนาะว่าคุณฟังจบแล้วนะคุณจะสามารถเทรดหรือว่ามีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบนะผมและเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารออกไปเนี่ยผมรับประกันเลยว่าคุณจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นไม่มากก็น้อยแน่นอน ขอเกริ่นก่อนนะผมว่าผมได้ไปฟังแนวคิดหนึ่งมานะผมไอแนวคิดเนี่ยมันมีชื่อภาษาอังกฤษว่า manifestation เนาะซึ่งมันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นกฎอันนึงเลยที่เป็นเรื่องจริงเนาะมันแบบเป็น fact อะซึ่งไอ้กฎของตัวเนี่ยมันจะมีเรื่องของฟิสิกส์ควอนตัมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมโดยคร่าวเลยในกฎเนี่ยเขาบอกว่า คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อนะครับผมถ้าคุณเชื่อว่าในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จร่ำรวยนะผมมีชีวิตที่ดีอย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็จะกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าในอนาคตคุณจะล้มเหลว คุณจะไม่ประสบความสำเร็จ คุณจะอย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็จะกลายเป็นแบบนั้นตามที่คุณคิดนั่นเองไอความน่าสนใจของจุดตรงนี้คือเขาบอกว่าเราอ่ะจะมีเวอร์ชั่นของตัวเราหลายรูปแบบมากใช่ไหมครับผม หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินเนาะว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเรา ซึ่งเขาบอกว่าเวอร์ชันเหล่านั้นอ่ะมันได้เกิดขึ้นแล้ว โดยทั่วไปนะผมคนเราก็จะบอกกันว่าอ่ะให้พยายามเป็นเวอร์ชันนู้นเนาะ ซึ่งเมื่อบอกว่าเวอร์ชันนู้นเนี่ยมันก็แปลว่าเวอร์ชันนั้นมันยังไม่เกิดขึ้น อาจจะอยู่ข้างหน้าไกลๆเลย เราอ่ะต้องพยายามเดินไปหาเวอร์ชันนั้น แต่ในกฎนี้เขาบอกว่า ทุกเวอร์ชันของเราเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ประสบความสำเร็จ เวอร์ชันที่ล้มเหลว เวอร์ชันที่มีความสุข เวอร์ชันที่ไม่มีความสุข เวอร์ชันแบบไหนก็ตามมันได้เกิดขึ้นหมดแล้ว ซึ่งเมื่อเราเชื่อว่าเราจะเป็นเวอร์ชันนั้นเนี่ย มันจะเกิดแรงดึงดูดนะผมทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยเกิดขึ้นจริงทำให้เวอร์ชันที่เรากำลังนึกอยู่ว่า เอ้ย เราเป็นได้ เรากำลังจะเป็นเวอร์ชันแบบนั้นเนี่ย มันเป็นจริง ๆ มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับผม ถ้าคุณเชื่อว่าอีก ห้า ปี สิบ ปี คุณจะกลายเป็นคนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จ คุณก็จะกลายเป็นแบบนั้น ถ้าอีก ห้า ปี สิบ ปี คุณเชื่อว่าชีวิตเราจะล้มเหลวไม่เป็นท่าเละเทะนะครับผม ชีวิตคุณก็จะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ในการเทรดก็เช่นกันนะครับผม แนวคิดเนี่ยมันสามารถที่จะปรับใช้ได้หมดเลยนะผม ซึ่งผมก็มองว่ามันสามารถจะปรับใช้ในแง่ของการเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับผม คือที่จริงแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ไม่ว่าคุณจะอยากเป็นแบบไหนเนี่ยไอแนวคิดนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหมดเลยเนาะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเทรดแล้วจะประสบความสำเร็จเนี่ย คุณก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าเราสามารถที่จะ คิดเลยนะผมว่าเวอร์ชันนั้นอ่ะมันได้เกิดขึ้นแล้วณตอนนี้นะครับผม จะว่าเป็นการคิดจินตนาการก็ได้นะครับผมว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ประสบความสำเร็จก็ตามอายกตัวอย่างในการเทรดเนาะ เราก็อาจจะจินตนาการว่า เอ้ย เราเนี่ยเทรดประสบความสำเร็จแล้วนะ เราสามารถที่จะทำกำไรได้จริงแหละ เราสามารถทำกำไรมหาศาลร่ำรวยจากการเทรดได้ และสิ่งต่อมาที่จะตามมาก็คือ เมื่อเราคิดว่าเราจะเป็นเวอร์ชันนั้นแล้ว เราก็ต้องคิดแบบเวอร์ชันนั้นเนาะ เวอร์ชันนั้นของเราที่เทรดประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีแนวคิดยังไง เมื่อเขาเทรดเนี่ยเขาทำตัวยังไง เขามีวินัยแค่ไหน เขาตื่นกี่โมง เขานอนตอนไหน เขาเปิดกราฟบ่อยแค่ไหน ลองจินตนาการดูนะผมว่าอ่ะเราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว เราจะทำตัวยังไง เราจะคิดยังไง เดินยังไง พูดยังไง ให้เรา copy ไอ้เวอร์ชันนั้นในจินตนาการของเราทั้งหมดเลยนะครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกับเกิดการจูนกันเกิดขึ้นเนาะระหว่างเราณตอนนี้กับเวอร์ชันนั้นของเรา มันจะค่อยๆใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะกลายเป็นเวอร์ชันนั้นในทันที ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้หลายคนก็น่าจะนึกออกแล้วเนาะว่ามันมีประโยชน์ยังไง ถ้าถามผมเนี่ยมันจะมีสองเรื่องหลักๆเนาะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความมั่นใจนะครับผม เราไม่ต้องรอที่จะสำเร็จ รอที่จะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดเพื่อที่จะมีความมั่นใจ เราสามารถมีความมั่นใจได้เลย เพราะอะไร เพราะว่าเราเป็นเวอร์ชันนั้นแล้วในหัวของเรา แม้ว่าสิ่งนั้นมันจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม เมื่อเราจินตนาการไปแล้วเนี่ยว่า เอ้ย เราเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนะ เราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้ว เราจะเกิดความมั่นใจครับผม ในการเทรดก็เช่นเดียวกัน มั่นใจในการเข้าออเดอร์นะครับผม มั่นใจในเทคนิคตัวเอง มั่นใจในสถิติ มั่นใจเชื่อใจในวินัยของตัวเองนะครับผม ซึ่งไอ้วินัยเนี่ยคืออย่างที่สองเนาะ ตามกันมาเลย ผมมองว่าเมื่อเราคิดว่าเราเป็นเวอร์ชันนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะมีวินัย get ไหมเราจะไม่ต้องฝืนว่าแบบจดตาราง เอ้ย เราต้องทำอย่างนี้เวลานี้นะ ตอนนี้เราควรจะทำอะไร เราจะไม่ต้องมานั่งเคร่งเครียดกับจุดตรงนั้นเลย เพราะว่าเราคิดแล้วไงว่าเราเป็นเวอร์ชันนั้น เวอร์ชันนั้นต้องทำยังไง เราก็แค่ทำตามนั้นนะครับผม มันจะช่วยให้เรามีวินัยโดยที่เราไม่ต้องแบบพยายามอย่างหนัก เราจะมีวินัยกับเทคนิคและระบบของเรามากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องฝืนตัวเอง คือมันก็อาจจะมีบ้างแหละที่ต้องฝืนนะครับผม แต่ผมมองว่าเมื่อสมองเราเชื่อจริงๆอะว่าแบบเราเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดได้แล้วอะไอสิ่งเหล่านี้มันจะตามมาโดยอัตโนมัติเนาะ รายละเอียดยิบยิบย่อยๆอะมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ แล้วก็ผมขอเสริมอีกนิดนึงคือการที่เราจะไปถึงจุดนั้นได้อะไม่ใช่ว่าเรามีแค่ความเชื่ออย่างเดียวเนาะ ตัวเราณตอนเนี้ยการกระทำของเราความคิดของเรามันต้องสอดคล้องกันด้วย เชื่อจากนั้น take action นะครับผม ไม่ใช่ว่าเชื่ออย่างเดียวว่าเอ้ยเราประสบความสำเร็จและเราร่ำรวยแล้วแต่วันๆไม่ทำอะไรเลย คือถ้าเราประสบความสำเร็จอะชีวิตเราจะเป็นยังไงเราก็ต้องทำตามนั้นเนาะ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างให้ดูแบบง่ายๆแล้วกัน เออเอาเป็นการเล่นเกมแล้วกันนะครับผม ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมมาก ยกตัวอย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม ผมจะมีอยู่นิสัยหนึ่งเนาะคือชอบเล่นตัวละครที่มันแปลกแบบคนอื่นเขาไม่เล่นกัน ในเกมนะผมมันก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งเนาะ ในหนึ่งทีมมันก็จะมีหลายตำแหน่ง อ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเนาะ มันก็จะมีหลายตำแหน่งเหมือนกับฟุตบอลอย่างเงี้ย อ่า มีโก มีกองหน้ากองหลัง บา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  ในเกม อาร์ โอ วี ก็เช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งแต่ละตัวละครอ่ะมันจะเหมาะกับแต่ละตำแหน่งไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยมักจะชอบเอาตัวที่มันไม่เหมาะกับตำแหน่งนั้นๆอ่ะไปเล่นตำแหน่งนั้น สมมุติว่ามันมีตัวละครหนึ่งชื่อตัวละครมีน่าแล้วกันเนาะ แบบคนจะไม่นิยมเอาไปป่านะผม ตำแหน่งหนึ่งในเกมเนี่ยมันคือป่าเนาะ ซึ่งเมื่อผมมองย้อนกลับไปเนี่ย ทุกครั้งที่ผมหยิบตัวนี้มาเล่นในตำแหน่งเนี่ย ซึ่งโคตรจะไม่เข้ากันอะ ผมมีความเชื่อตลอดเนาะว่า ตานั้นอะชนะแน่นอนถ้าหยิบตัวนี้มา และไม่พอว่าผมมีความเชื่ออย่างเดียว ในหัวของผมอะมันคิดไปถึงในเกมแล้วว่า ผมจะต้องเดินเกมยังไง ผมจะต้องโฟกัสตรงไหน ผมจะต้องเล่นกับเพื่อนยังไง ต้อง draft ตัวยังไง เพื่อที่จะชนะในเกมนั้น ตัวอีกฝั่งต้องเป็นตัวประมาณไหน ผมถึงจะหยิบตัวนี้มาสองสิ่งนี้มันต้องมาด้วยกันเสมอนะผม และสุดท้ายผมก็ชนะเกมนั้นจริงๆ แต่ถ้าสมมุติว่าผมมีแค่ความเชื่ออย่างเดียว สุ่มหยิบมาเลย อ่ะหยิบตัวนี้มาแล้ว แต่ไม่รู้นะว่าในเกมต้องเดินเกมยังไง ไม่รู้นะว่าตัวละครมันชนะหรือแพ้ทางตัวอีกฝั่งหรือเปล่า จะเล่นกับเพื่อนยังไง ไม่รู้ สุดท้ายแล้วผมบอกเลยเล่นยังไงก็แพ้นะครับผม หรือถ้าเป็นอีกด้านหนึ่งคือคุณไม่มีความเชื่อเนาะ คือยังไงก็คืออ่ะคุณอาจจะรู้ว่าเอ้ยต้องเดินเกมประมาณนี้นะ เราต้องเล่นกับเพื่อนประมาณนี้นะ ตัวอีกฝั่งต้องเป็นตัวประเภทนี้นะ ตัวนี้ถึงจะหยิบมาได้อะไรเงี้ย คือมีความรู้พร้อมที่จะชนะด้วยตัวนี้ แต่คุณไม่มีความมั่นใจ สุดท้ายแล้วเนี่ยในเกมจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงจังหวะสำคัญ หรือว่าจุดเปลี่ยนของเกมต่างๆนานา คุณจะไม่กล้าเล่นนะผม เพราะว่าอะไร เพราะคุณไม่เชื่อว่าตัวนี้มันชนะได้ คุณไม่มีความมั่นใจในตัวละครนี้ในเกมนี้นะผม เมื่อคุณไม่กล้าเล่นในช็อตสำคัญ สุดท้ายยังไงก็แพ้แน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยสองสิ่งนี้สำคัญมากนะผม อืมเหมือนตอนต้นคลิปที่พูดไปเนาะว่าอ่าต้องมีความเชื่อเนาะ แต่ความเชื่ออย่างเดียวก็ไม่เพียงพอนะผม คุณต้องทำตัวเองให้เหมาะสมกับเวอร์ชันนั้นของคุณด้วย คุณต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับเวอร์ชันนั้นของคุณด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเทรดประสบความสำเร็จ เทรดกำไรร่ำรวยจากการเทรด แต่วันๆคุณไม่เปิดกราฟมาดู คุณไม่เก็บสถิติ คุณไม่มีวินัยในการเทรด อีกสิบปีคุณก็ยังเหมือนเดิมครับผม ผมกล้าพูดเลย คุณต้องมีความเชื่อเนาะ แล้วก็ทำตัวเองให้เหมาะสมกับเวอร์ชันนั้น จินตนาการไปเลยเนาะว่าอ่ะเราเนี่ยเทรดประสบความสำเร็จแล้ว เราจะตื่นกี่โมง เราต้องดูกราฟตอนไหน เราต้องมีวินัยแค่ไหน หรือถ้าแบบอ่ะรู้แล้วว่าเฮ้ย เราต้องมีวินัยแบบนี้นะ เราต้องเก็บสถิติ เราต้องใช้เทคนิคแบบนี้ เทรดแบบนี้ ใช้ชีวิตแบบนี้ แต่คุณยังไม่เชื่อว่าเฮ้ย คุณสามารถไปถึงจุดนั้นได้จริงนะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะเกิดความไม่มั่นใจเนาะ เกิดความกลัว ไม่ว่าจะกลัวอะไรก็ตาม กลัวการเทรด กลัวขาดทุน กลัวกราฟ สุดท้ายแล้วมันก็จะเหมือนกับเวอร์ชันนั้นของคุณมันอยู่ไกลมากๆ แล้วคุณพยายามที่จะเดินไปเวอร์ชันนั้นอยู่ฝ่ายเดียวเนาะ แต่เมื่อคุณมีสองสิ่งเนี้ย เวอร์ชันนั้นของคุณกับตัวคุณณปัจจุบันอ่ะ มันจะเหมือนถูกดึงดูดเข้าหากัน อันนี้มันเหมือนจะเกี่ยวข้องกับกฎของแรงดึงดูดด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจในกฎของแรงดึงดูดเนาะ ก็คือเมื่อเราเชื่อแบบไหน คิดแบบไหนเนี่ย การกระทำเราก็จะเป็นในทิศทางนั้นเนาะ สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็จะตามการกระทำเรานั่นเองเนาะ get ไหมมันเป็นทอดๆเลย อันนี้มันไม่ใช่แบบความเชื่อความงมงายเนาะ มันคือ fact คือเมื่อคุณเชื่อบางสิ่งบางอย่าง สมองของคุณมันก็จะเกิดการคิดเนาะว่า เอ้ย เราจะทำยังไงล่ะ เราต้องเป็นยังไง อืม ประมาณนี้นะผม แต่ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง คือต้องบอกว่าพอเริ่มแรกๆอ่ะ การทำแบบเนี้ยมันจะยากนะผม คือมันไม่ง่าย ผมเลยมีวิธีอีกหนึ่งวิธีเนาะ คือเป็นวิธีที่ใกล้เคียงกัน นั่นก็คือลองคิดถึงเวอร์ชั่นที่มันห่วยแตกของเราอะ เวอร์ชั่นที่เราแม่งล้มเหลวอะ แล้วก็ลองคิดดูว่าเวอร์ชันนั้นเราจะทำอะไรบ้าง จากนั้นเนี่ยค่อยๆตัดตัดตัดออกไปเนาะว่า เอ้ย ไอสิ่งเหล่าเนี้ยถ้าเราทำอะมันจะนำพาเราไปสู่เวอร์ชันนั้นนะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีนะผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะ อย่างอันแรกที่ผมได้พูดไปมันก็จะเป็นในส่วนของ ทำในสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดนะครับผม อีกวิธีหนึ่งที่ผมมองว่าทำได้เช่นกันนั่นก็คือเอ่อคิดไปถึงเวอร์ชันที่มันล้มเหลวเนาะจากนั้นก็ ไม่ทำในสิ่งที่จะพาเราไปสู่จุดนั้น อาจจะอะไรยกตัวอย่างนะ ก็ใช้เงินไม่เป็นใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะครับผม เป็นหนี้สินอ่าคุณก็แค่ไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเด็ดขาด ค่อยๆตัดออกไปทีละข้อทีละข้อเนาะเก็บเอาไว้แค่สิ่งที่ดีที่จะนำพาคุณไปสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณ อันนี้ก็อาจจะมีการยกตัวอย่างนอกเรื่องไปพอสมควรนะครับผม แต่ว่าก็พยายามยกตัวอย่างให้เห็นภาพแนวคิดนี้มากขึ้นนะครับผม ที่ผมพูดส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหมือนจะเป็นเรื่องการเงินเนาะ แต่ว่าในเรื่องอื่นๆมันก็ได้เช่นกันเนาะ สมมติแบบเราอยากจะมีแฟนที่ดีอ่ะ เราก็ลองนึกไปถึงเวอร์ชั่นที่เราจะมีแฟนที่ดีอ่ะ เออ มันจะเป็นยังไง เราจะทำตัวยังไงนะครับผม คือแนวคิดเนี่ยมันใช้ได้กับแทบจะทุกอย่างเลยเนาะ เท่าที่ผมนึกออกคือมันได้ทุกอย่างเลยอืม ก็ ลองเอาแนวคิดนี้กลับไปปรับใช้ดูนะผม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม หรือว่าจะเรื่องการเทรดด้วยก็ตาม ผมเชื่อเลยว่าคุณจะมีพัฒนาการที่รวดเร็วมากนะผม มีความมั่นใจที่มากขึ้น มีวินัยมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องพยายามอย่างหนัก ไม่ต้องฝืนตัวเองอย่างหนักนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม ถ้ามีพูดติดขัดตรงไหน หรือว่าพูดวกไปวนมาตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่มีสคริปต์เลยเนาะ พอผมได้ไปฟังแนวคิดนี้มาผมก็แบบ เอ้ย น่าสนใจก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในแง่ของการเทรดแล้วก็ในแง่อื่นๆด้วย ตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม ก็พยายามจะสื่อสารออกไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับผม โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับทุกๆคนนะครับผมที่กำลังเทรดอยู่ลงทุนอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามก็ขอให้เทรดแล้วก็ลงทุนอย่างมีสตินะครับผม มีวินัย แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนั่นเอง